ปัญหาคนไร้สัญชาติในสังคมไทยนะครับเป็นปัญหาใหญ่นะครับ ตอนนี้มีผู้เดือดร้อนอยู่ประมาณ เก้าแสน กว่าคนนะครับ ในจำนวนนี้เป็นกลุ่มคนที่อพยพเข้ามานะครับประมาณ สองแสน กว่าคนนะครับ นอกนั้นนะครับส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนที่เกิดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับสัญชาติไทยนะครับ ซึ่งแบ่งได้เป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็คือกลุ่มที่ได้สัญชาติไทยตามมาตรา เจ็ด ทวินะครับ กลุ่มคนที่ได้สัญชาติไทยตามมาตรา ยี่สิบสาม แล้วก็กลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นกลุ่มผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศไทยนะครับ ปัญหาก็คืออยู่ในเรื่องของการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ในการพิจารณาคำร้องนะครับทำให้การได้สัญชาติไทยนะครับ เป็นไปได้อย่างยุ่งยากแล้วก็ล่าช้ามากเลยนะครับ สำหรับนโยบายในการแก้ไขปัญหาสัญชาติของพรรคก้าวไกลนะครับ ก็คือเอ่อในกรณีของกลุ่มคนที่ ได้สัญชาติไทยตามมาตรา เจ็ด ทวินะครับ กฎหมายกำหนดว่าให้เป็นอำนาจของรัฐมนตรีในการสั่งการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฉพาะรายหรือว่าเป็นการทั่วไปนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ ถ้ารัฐบาลตั้งใจที่จะทำก็สามารถที่จะให้สัญชาติไทยเป็นการทั่วไปได้นะครับ เรื่องนี้พรรคก้าวไกลจะพยายามไปทำให้มีการให้สัญชาติไทยเป็นการทั่วไปแก่กลุ่ม มาตรา เจ็ด ทวินะครับสำหรับกลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มมาตรา ยี่สิบสาม นะครับ กลุ่มนี้กฎหมายกำหนดว่าให้ถือว่าได้สัญชาติไทยนะครับ เมื่อกฎหมายกำหนดว่าให้ถือว่าได้สัญชาติไทยแล้วก็หมายความว่ากลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์ได้สัญชาติไทยตามมาตรา ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นคนไทยแล้วนะครับ ปัญหาก็คือกระบวนการในการจัดทำบัตรประชาชนเนี่ยเป็นไปด้วยความยุ่งยากล่าช้ามีการทุจริตคอร์รัปชันนะครับทำให้คนที่มีสัญชาติไทยเนี่ยเสียโอกาสนะครับ นโยบายก็คือ เราต้องทำให้การทำ เราต้องทำให้การเปลี่ยนบัตรประชาชนเนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายที่สุดรวดเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งเป็นไปได้เลยนะครับที่ จะออกระเบียบให้คนที่มีคุณสมบัติจะได้สัญชาติไทยตามมาตรา ยี่สิบสาม มีหลักฐานครบถ้วนเดินไปที่อำเภอนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากบัตรเลขศูนย์หรือเลขหก ขออภัยนะครับ จากเลขศูนย์หรือเลขเจ็ดเนี่ยให้เป็นหมายเลขแปดได้เลยนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่คิดว่าควรจะได้สัญชาติไทยเลยก็คือกลุ่มผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่ประกอบอาชีพที่จะทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศไทยนะครับ กลุ่มคนที่จะเติบโตไปเป็นครูบาอาจารย์เหล่านี้นะครับ จะเป็นกลุ่มคนที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยควรที่จะได้ให้สัญชาติไทยให้แก่คนกลุ่มนี้ไปเลยนะครับ